สวัสดีครับพวกเราครับทองผังลักกี้แฟมิลี่นะครับตอนเย็นๆวันนี้นะครับเนาะ ก็พาน้องออกจากป่าแล้วตอนนี้นะครับ ตอนเย็นๆนะครับ ตอนนี้ก็จะพาน้องนะครับไป อยู่ที่พักตอนกลางคืนนะครับ ผมเนาะ รีบเดินไปแล้วตอนนี้นะครับ ไปกินน้ำแล้วก็ ไปที่นอนตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่าตอนกลางวันเราก็ อยู่ในป่าก่อนครับตอนกลางวันเนาะ แต่ตอนกลางคืนก็ไปอยู่ที่ นอนที่สวนนะครับ ที่บ้านนะครับที่บ้านนะครับ แต่ยังไม่เสร็จนะครับบ้านลักกี้นะครับเนาะ ก็ได้เดินออกเดินเล่นนะครับ ตอนเช้าด้วยตอนเย็นด้วยเลยนะครับ ได้ออกกำลังกายด้วยเป็นในตัวนะครับเนาะ กับยางรถคู่ใจของน้องนะครับนนนะครับ เดินไปแล้วนะครับ เย็นนี้นะครับพาน้องเดิน กลับที่พักแล้วนะครับ ตอนกลางคืนแล้วที่นอนนะครับ นอนตรงนี้ก็ยุงเยอะนะครับ ยุงเยอะนะครับ เพราะเป็นในป่านะครับในป่านี่ก็ยุงเยอะนะครับ ขนาดตอนกลางวันยังยุงเยอะเลยนะครับเนาะ ไปถูกต้นไม้นะครับ เดินต่อแล้วตอนนี้นะครับเนาะ เดินต่อลักกี้นะครับ ไปลูก เดิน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  ไปถึงไหนเนาะวันนี้ เดินไปเรื่อยนะครับ ไปถึงที่พักตอนกลางคืนเนาะ ออกกำลังกายด้วยนะครับ ออกกำลังกาย มือด้วยนะครับ เพราะว่าถือยางรถทุกวันนะครับ ไม่ยอมปล่อยเลยนะครับยางรถคู่ใจของน้องนะครับเนาะ ก็ชอบมากๆเลยนะครับ ไปไหนไปด้วยกันบอกว่าไปไหนไปด้วยกันนะครับ เข้าป่าก็ต้องพาเพื่อนยางรถเข้าป่าด้วยนะครับ ทุกวันเลยนะครับเนาะ อะไรอยู่บนหลังลักกี้นู่น ต้นสับปะรด <laughs> ไม่ยอมหล่นเลยนะครับ เพราะว่าอะไรกันนะครับ หลังกลมหลังแบนนะครับ ข้างบน ต้นสับปะรดไม่ยอมหล่นเลย <laughs> บรรทุกไปกินด้วยนะครับนู่น รีบไปไหนเนาะวันนี้ พ่อควานก็เดินตามหลังนะครับ เดินแทบไม่ทันแล้วตอนนี้เดินเร็วมากเลยนะครับ ไปนู่นแล้วครับ หิวน้ำนะครับหิวน้ำแล้ววิ่งไปหากินน้ำก่อน วันนี้ก็ร้อนหน่อยนะครับวันนี้ร้อนนิดหน่อย อากาศร้อนมากๆเลยนะครับตอนกลางวันเนาะ ก็ต้องอาบน้ำตอนเที่ยงด้วยนะครับลักกี้วันนี้นะครับ แล้วเช้าเย็นนะครับ ไปลูก มาได้แล้วมา มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว ไม่ยอมเดินมาแล้วตอนนี้ <laughs> ไม่ยอมเดินมาแล้วตอนนี้นะครับหยุดเล่นดินนะครับหยุดเล่นดินนะครับนน เอาดินไปไว้บนหลังเลยนะครับนน เต็มเนื้อเต็มตัวเลยลักกี้นะครับ เล่นดินก่อนขอเล่นดินก่อนนะครับ ก่อนที่จะเดินต่อนะครับเดินต่อแล้วตอนนี้นะครับเนาะ มาแล้วลูก เดี๋ยวพอการเดินก่อนดีกว่านะครับเดินไม่ทันน้องนะครับ เดินเร็วมากเลยนะครับ เดี๋ยวก็พาไปกินน้ำแล้วก็อาบน้ำนะครับวันนี้ไม่ได้ลงสระน้ำเนาะ ก็อาบน้ำเป็นสายยางก่อนนะครับ ตอนเที่ยงก็เล่นแล้วนะครับทีหนึ่งนะครับเนาะ มาเลยลูกมา อาบน้ำเสร็จแล้วครับตอนนี้นะครับเดินจ้ำอ้าวไปนู่นแล้วนะครับนู่นนะครับ ลักกี้นะครับเดินไปเลยลูก ไป วิ่งวิ่งวิ่งแล้ว รู้สึกว่าน้องจะวิ่งนะครับ ตกใจอะไรหรือเปล่า ไม่มีตกใจนะครับแต่วิ่งไปเฉยนะ นู่น วิ่งไปนู่นแล้วนู่น โอ้ หาเดินเร็วมากเลยนะครับเนาะ ไม่ใช่เดินแล้วหลักนี้แล้วแบบนี้นะครับวิ่งแล้วนะครับ อ้าว ไปไป ไปแล้ว ไปที่พักนะครับไปที่พัก ออกได้ไหมนะครับนู่นนะครับ ประตูปิดไว้ลักกี้ เดี๋ยวต้องไปเปิดประตูให้น้องก่อนนะครับเนาะ ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ ประตูเขาปิด จะออกยังไง เอา ออกแล้วลูก เอาเปิดประตูก่อน เปิดประตูก่อนเร็ว เอาเปิดได้ไหมนี่ เอาเปิดประตู เปิดประตู มา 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 มาทางนี้ มานี่ มานี่เร็ว อย่าดึง อย่าดึง มาทางนี้ มาทางนี้ เอาเปิดให้แล้ว เปิดให้แล้วลูก เอาไป ไหนยางรถ นู่น วางยางรถไว้นู่น เอาไม่เอามา ไม่เอามา เอา เอา เอานี่นะ ก็มาเอายางรถอีกนะครับ นู่นนะครับ วางไว้ก่อน บอกว่าถือไม่ไหวนะครับ เอามาทางนี้ดีกว่า เอาไปด้วยนะครับ ไปด้วยนะครับ นู่นนะครับ <laughs> เปิดประตูให้แล้วไปเลยตอนนี้นะครับ ได้แล้วตอนนี้นะครับ <laughs> เดินไปนู่นแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เดินจ้ำอ้าวไปนู่นเลย ไปที่พัก ไปถูต้นไม้ข้างหน้าแล้ว เดินเร็วกว่าควาญอีกนะครับตอนนี้ รู้นะ รู้ไปทางไหน รู้ที่พักอยู่ตรงไหน รู้ไหม ไปถูต้นไม้อีกแล้ว มานี่เร็ว มานี่เร็ว มา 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 มานี่ มานี่เร็ว ไปไหนทางนู้น ไปแล้วนู่นครับ ไปที่พักตอนเย็นครับ ที่นอนนะครับ ที่นอนนะครับเนาะ ที่นอนตอนเย็นครับ โอเค ไปไหนลักกี้ ไปไหน ไปที่นอน ไว้ไปที่นอนตอนกลางคืนนะครับ นี่ถึงแล้ว เดินตามซะเหนื่อยเลยเนาะนี้ ตอนเย็นนะครับเนาะ โอ้ย ถึงแล้ว ถึงแล้ว วางไว้ก่อน วางไว้ก่อน อ๋อ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ที่นอนของลักกี้ตอนกลางคืนนะครับ ตรงนี้นะครับผมเนาะ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe น้องลักกี้ด้วยนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ หนึ่งคอมเมนต์นะครับ เป็นกำลังใจให้น้องลักกี้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของน้องในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ